ทีมอินเดียครับเขาหยิบ textbook ขึ้นมาครับ So from this Abbas biology textbook, it is written that this complex is also written as C3BBB3B. This concept is from immunology. I also think that this answer is correct. พี่ก็บอกโอ้เอาแล้วเว้ย คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับ สมัยผมเรียนมัธยมหรือว่าเรียนในคณะแพทย์ก็ตามเนี่ยนะครับ เวลาที่ผมมีปัญหาแล้วผมไม่เข้าใจว่าบทเรียนนี้มันมีคำอธิบายยังไงเนี่ยนะฮะ จะมีชาวอินเดียที่เป็นผู้เมตตามาโปรดเราเสมอ There will always be that Indian guy on YouTube that will help you get through the exam. เรื่องที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับที่คณะแพทย์ศิริราชนะฮะเขาจะจัดงานแข่งตอบปัญหาวิชาการ ขอเรียนเชิญนักศึกษาแพทย์จากทั่วโลกประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไต้หวันก็มานะครับนะฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยก็มา และคำเชิญนี้นะครับยังส่งไปไกลพ้นถึงชมพูทวีป ส่งไปถึงประเทศอินเดียด้วย พี่ก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่เป็นตัวแทนของคณะแพทย์ขอนแก่นเรานะครับ ทุกคนต้องเข้าใจก่อน ปกติแล้วทุกปีเนี่ยนะครับ จะมีชาวอินเดียบินเข้ามาในประเทศไทย จะมีชาวมาเลเซียบินเข้ามาฮะ คือผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะมาแข่งแบบ onsite ฮะ แต่ในปีนี้นะครับเกิดจากความผิดพลาดทางโควิดนะครับ ทั้งงานนี้นะฮะทั้งหมด everything jingle bell เราจะจัดกันแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำข้อสอบของเราเนี่ยจะต้องทำข้อสอบผ่านเว็บไซต์ ซึ่งทางศิริราชก็ได้จัดเตรียมไว้ให้แล้ว เขาจะเปิดเผยรายชื่อก่อน พี่ก็ไปนั่งดูครับ โอ้โห จุฬารามานะครับผม คือเอาง่ายฮะ โรงเรียนแพทย์เกือบทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยเข้าร่วมหมดนะครับ โอ้ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์มาเยอะมากนะครับ พี่เข้าไปกะจะแบบว่าไปแข่งแบบชิวๆฮะ ปรากฏว่าชิวไม่ออกครับ เหงื่อเริ่มแตก Oh my god <laughs> นี่มันงานจริงจังนี่หว่า What have I just done? กูเพิ่งสมัครเข้ามาแข่งอะไรวะเนี่ย <laughs> คือคนที่มานะครับ คือตัวท็อปของแต่ละวงการอะตัวท็อปของแต่ละมหาลัยอะเขาบอกว่ามันจะมีวันแรกครับก็คือวันคัดนะครับ 80 ทีมนะครับ ประมาณ 80 ทีมจากทั่วโลกนะครับ ก็มาแข่งใช่ไหมวันคัดเนี่ยนะ พวกคุณดูเข้ามาเยอะกันจังเลยเนี่ยนะผมจะเอาอย่างนี้ละกันนะเขาจะคัดเหลือ 40 ทีมครับ ตัดออก 50%ตั้งแต่วันแรกที่เราแข่งกันเลย แต่คนที่ 40 ทีมที่ยังมีชีวิตรอดเหลืออยู่เนี่ย เราค่อยไปแข่งวันจริงกันต่อ โอเคไหมวันคัดของเราเนี่ยจะเป็นข้อกา คือเวลาสอบออนไลน์เนี่ยทุกคนจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ หรือว่ามันเป็น Google Form ไม่ใช่ฮะศิริราชนะครับเขาจัดการทำแพลตฟอร์มเว็บไซต์ในการทำข้อสอบที่ดีมากครับน้องครับ โอเค เว็บไซต์น่ะดีแล้ว เราจะจัดการยังไง ให้มั่นใจว่าคนที่อยู่หลังจอเนี่ยมันไม่แอบคลิกนู่นนี่นั่น หรือแอบเปิดโพยอะไรดูนึกออกไหมฮะเขาก็เลยบอกว่านี่นะนี่นะนี่นะ เราจะให้คุณสอบ 11 โมงถึงบ่ายโมงตรงนะ คุณต้องเอาจอของคุณเนี่ยเชื่อมเข้าเซิร์ฟเวอร์ จะมีหน่วยงานคอยมามอนิเตอร์จอของคุณแบบเบิ่มๆเลยนะครับ แล้วเขาอ่ะจะสามารถคุมจอเราได้หมดเลย ขยับเมาส์เราก็ได้ แต่เขาควบคุมผ่านเหมือนกับระบบคลาวด์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งไอ้แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ make sure ว่าคุณไม่แอบเปิดโพยหรือทำอะไรกับข้อสอบ คุณจะแอบโกงข้อสอบทำไม่ได้นะครับ เขาจะให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับ แข่งเป็นทีมนะพี่ลืมบอกไปนะฮะ พี่เหมือนกับเป็นคนที่หลงเข้ามาอยู่ในทีมที่น่ารักของพี่นะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมอีก 3 คนของพี่เนี่ยเป็นคนระดับท็อปของคณะพี่เลยนะจำเฟิร์สได้ปะเนี่ยเฟิร์สเฟิร์สที่เรื่องเล่าห้องผ่าอาจารย์เนี่ยเฟิร์สก็อยู่ในทีมพี่ด้วยนะครับ อีก 2 คนคือ คือท็อปกับดังนะครับ อันนี้คือทีม aimmuno ตอนนั้นน่ะพี่ยังอยู่ปี 2 อยู่นะครับ ปี 2 เทอมปลายนะ ทีมมขของเราเนี่ยจะมีอีกทีมหนึ่งครับ ทีมของรุ่นพี่ในคณะแพทย์ของเรานะครับ ถ้าจะให้คนที่แบบเป็นตัวแทนไปแข่งจริงๆเนี่ยคงต้องเป็นทีมรุ่นพี่นั่นแหละ แต่ว่าเราเนี่ยมขเนี่ยเขาส่งได้หลายทีมใช่ไหมเขาก็ส่งทีมพี่ไปด้วยนะครับ พี่ค่อนข้างมั่นใจครับโอ้แข่งเป็นทีมนะ วานอนแยกกันอยู่เนี่ยเราตาย แต่วานอนอยู่ด้วยกันเนี่ย เรารอด ทางเจ้าภาพนะครับศิริราชบอกว่าไอตัวเรื่องของการแข่งคัดเลือกเนี่ยนะ รอบคัดที่เราบอกนะ สอบเดียวนะจ๊ะ <laughs> โอ้ my god รอบคัดสอบเดี่ยวนะลูก ทุกคนในทีมก็มองหน้ากันครับ เอาล่ะเพื่อน กูรักมึงนะ มึงก็รักกูใช่ไหม เราจะพยายามอย่างเต็มที่ ที่จะไม่เป็นตัวถ่วงกันแล้วกัน มึงแบกกูด้วยนะ มึงแบกกูด้วย มึงแบกกูด้วย ไอ้นี่ก็บอกว่าไม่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 เอ้ยอย่า มึงน่ะแบกกู มึงน่ะแบกกู ถึงวันสอบรอบคัดนะฮะ เพื่อนพี่ 3 คนใช่ไหมไอ้ดัง ไอ้ท็อป ไอ้เฟิร์สเนี่ย มันก็แยกไปทำห้องของมันนะครับหนึ่งห้องต่อหนึ่งคนเลยนะครับ เจ้าภาพก็บอกว่า คุณธนรัตน์เข้ามาที่ห้องสอบแล้วใช่ไหม ใช่แล้วนะอ่ะกรุณาเชื่อมหน้าจอของคุณเนี่ยนะเข้ากับเซิร์ฟเวอร์ของทีมงานด้วยนะครับ หัวข้อที่สอบนะครับคือหัวข้อเรื่องของโรคติดเชื้อนะครับ เชื้อโรค ไวรัส เชื้อรา ปรสิตนะครับ จะออกลึกมากกว่าเนื้อหาที่แพทย์ปกติในชั้นพรีคลินิกจะเรียนนะครับกลืนน้ำลายครับเอาละเว้ยร่วมกันเราอยู่แยกกันเราตาย คือตอนนี้กูกำลังแยกกันอยู่เว้ย <laughs> 10:59 นาทีพอ 11นาฬิกาเนี่ยพอจะเริ่มสอบนะครับ คุณต้องกดเชื่อมเซิร์ฟเวอร์ 11นาฬิกาพี่ก็เอาละเว้ย กดเชื่อมเซิร์ฟเวอร์ Server has failed to connect. What? Wait, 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 wait. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Please contact the admin. Yo คืองี้หน่วยงานที่มาคุมสอบเนี่ยนะครับไม่ได้มาจากไทยนะฮะคือเป็นหน่วยงานคุมสอบจากสหรัฐอเมริกานะครับเอาแล้วไง กูต้องติดต่อกับแอดมินอย่างนั้นเหรอแล้วในจอนะเว้ยหน้าจอจะเป็นเว็บไซต์เว้ยแล้วแบบมุมขวาล่างเล็กๆอ่ะมันจะมีปุ่มที่เขียนว่า contact admin right here โอเค โอเค พี่ก็กดส่งข้อความไปครับ คือน้องเข้าใจปะคือกูลนอยู่แล้ว admin admin I have a problem help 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 แล้วที่สำคัญคืออะไรไหมมันเป็นข้อความแบบแชทเว้ย <laughs> เหมือนส่ง messenger อ่ะ เออ กูส่งพิมพ์แชทส่งไปครับ เฮ้ย แต่ดีเว้ย แอดมินอ่านไวมาก เขามาจากนิวเจอร์ซีย์นะครับ แอดมินก็พิมพ์ออกมาว่า alright don't worry we got you covered ไม่ต้องห่วงนะ มึงอย่าตกใจ เดี๋ยวกูจัดการระบบให้ คือพี่ก็พยายามข่มตัวเองอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เวลาสอบมี 11โมงถึงบ่ายโมงครับ ตอนนี้ 11โมง5นาทีกูยังไม่ทำข้อสอบครับ แอดมินพิมพ์ข้อความกลับมาว่า calm down calm down โอเค 20 นาทีผ่านไปฮะแอดมินติดต่อกลับมา Alright we have connected your device to our server Joy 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 พอมันเชื่อมกับระบบแล้วเนี่ยนะครับ น้องให้คิดภาพตามนี้ ตัวหน้าจอของเราเนี่ยนะครับ มันจะขึ้น interface แอดมินเนี่ยเขาสามารถควบคุมเมาส์เราได้ ควบคุมคีย์บอร์ดเราก็ได้นะครับ คุมไม่ให้เราไปเปิดไฟล์ เปิดอะไรแปลกๆนึกออกไหมแล้วเขาก็จะดูจอเราว่าเราแอบเปิดโพยไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยเริ่มสอบ 11 โมงตรงครับ พี่ได้เริ่มทำข้อสอบ 11นาฬิกา40 นาที แอดมินเนี่ยเขาจะเข้าถึงเว็บแคมเราด้วยนะครับ คือน้องน้องคิดภาพนะเว้ย สภาวะที่เราทำข้อสอบใช่ไหมนี่คือสิ่งที่แอดมินจะเห็นครับ กรีดร้องข้อสอบรอบแรกถามว่ายากไหมยากนะครับ พอพี่ออกมาจากห้องสอบปุ๊บเนี่ยนะครับ พี่ค้นพบว่าทุกคนเข้าห้องสอบได้ช้าหมดนะครับ เพราะว่าประสบปัญหาในการเชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะ แต่ทางศิริราชเขาก็ทางเจ้าภาพเขาก็ใจดีนะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราเพิ่มเวลาให้คุณเลยตามเวลาที่คุณเสียไป พี่ก็ออกมารวมทีมครับ ทุกคนแบบมองหน้ากันแบบวิญญาณหลุดโลกแบบโอ้มันยากกว่าข้อสอบในคณะแพทย์ที่เราเรียนกันหลายระดับพอสมควรนะฮะข้อสอบออศิริราชนะครับถือว่าทำข้อสอบในสเกล international เนี่ยได้ดีมาก พอถึงช่วงเย็นเนี่ยนะเขาก็จะมาประกาศแล้วว่าใครผ่านเข้ารอบบ้างไม่ผ่านเข้ารอบใช่ไหมเรามี 80 ทีมจากทั่วโลกใช่ไหมครับคัดเหลือ 40 ทีมลุ้นนะครับโอกาสพลาด 50%เลยนะฮะทีม aimmuno กับทีมรุ่นพี่เนี่ยเราก็มานั่งลุ้นอยู่หน้าจอคอมด้วยกันนะครับว่าเฮ้ยกูจะผ่านเข้ารอบไหมนะครับจนแล้วจนรอดนะครับถึงแม้ว่าข้อสอบรอบแรกจะเดือดดาลแค่ไหนฮะเราก็ผ่านเข้ารอบหมดนะฮะพี่ก็ยิ้มครับเย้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 สักพักหนึงครับสมองส่วน cerebrum ก็เริ่มทำงานครับเย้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าเราเข้ารอบไปแบบนี้ แสดงว่าไอ้40คนที่เหลือเนี่ยมันขนาดไหนครับพี่ก็เลยไปดูรายชื่อครับใครมันผ่านเข้ารอบบ้างวะโอ้โหสิงคโปร์ อินเดีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย <laughs> โอเค คือผมต้องไปเจอคนเหล่านี้วันพรุ่งนี้ใช่ไหม Next round will be hell <laughs> แต่เพื่อนในทีมพี่เป็นคนที่ positive มากนะครับเขาก็บอกพี่ว่า เฮ้ยเอมจำได้ไหม แยกกันเราตาย แต่พรุ่งนี้เราอยู่ด้วยกันเราจะรอด F together strong มีมหาลัยอื่นของไทยผ่านอีกไหมครับ มีนะครับ ก็คือมีจุฬานะครับ จุฬารามานะครับ จุฬารามามชนะครับ ผ่านเยอะมากนะครับ พอเราเข้าไปถึงวันจริงเนี่ยนะฮะ หลักการคืองี้ครับ 40 ทีมใช่ไหม เขาจะแบ่งเป็นแบบนี้ครับ 8 8 8 8 8 8 ทีมที่เข้ารอบมาแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะกระจายกันไปอยู่ในแต่ละโซน สาธุนะ สาธุไหว้ไฟฟ้าบนดินนะ เอาทีมอินเดียกับสิงคโปร์เนี่ยเอาไปไว้กลุ่มอื่น อย่าเอามาไว้กลุ่มเดียวกันแบบกู ทีมอินเดียไปอยู่ฝั่งทีมนี้ครับ เราบอกโอ้ย ทีมอินเดียสิงคโปร์ไปแล้ว เราเจอใครวะเนี่ย เจออินโด <laughs> อินโดนีเซียนี่เดือดมากนะครับน้องครับ อินโด aimmuno ครับเรามาอยู่ด้วยกันครับ <laughs> โอ้ my god น้องจำได้ใช่ไหมครับว่าทีมมขเนี่ยจะมีทีม aimmuno แล้วก็ทีมรุ่นพี่ใช่ไหมฮะ พี่ขอใช้ทีมรุ่นพี่ชื่อว่าทีมมข2แล้วกัน แล้วก็ทีมอื่นๆนะครับ จะเป็นไต้หวันฟิลิปปินส์อะไรก็ว่าไป 8 ทีมเนี่ยเราจะเฟ้นหา top 3ครับ พอพี่ได้ยินคำว่า top 3พี่โล่งครับอ๋อพระเจ้าช่วย <laughs> คือไม่ได้เอาแบบแค่ทีมเดียวที่เก่งที่สุดออกไป เราก็แค่คลานคลานไปให้ติด top 3แล้วก็ผ่านไปรอบต่อไปแค่นี้ก็รอดแล้วเพื่อน เขาจะแยกเป็นห้องเลย คือ 1 ทีมเนี่ยจะเป็น 1 ห้อง war room แต่ละทีมที่เข้ารอบมาได้เนี่ยให้ไปนั่งร่วมกันแบบนี้ ทีมมี 4 คนใช่ไหมตั้งคอมไว้ข้างหน้าเลยนะ เราจะทำยังไงดีว่าให้คนที่มันแข่งเป็นทีม 4 คนเนี่ยมันไม่โกงกันวะ ง่ายๆเลยครับ ซูมครับน้องครับ ต้องเอา iPad ไปตั้งไว้แต่ละมุมห้องครับ คือตั้งไว้แบบครอบทุกมุม เปิดกล้องเข้าซูมกลาง ให้กรรมการเนี่ยเห็นทุกมุมของเองเลยครับ จะไม่มีมุมไหนเลยที่กล้องจะหลุดสายตาไป อันนี้ขอชื่นชมศิริราชตรงนี้นะฮะ คือเขาทำได้ดีมาก อันนี้คือห้อง war room ของ aimmuno และนี่คือห้อง war room ของทีมรุ่นพี่นะครับ แล้วที่พีคคืออะไรรู้ไหมฮะ เจ้าภาพบอกว่าให้คุณแข่งแบบนี้มันไม่เร้าใจ มันไม่เร้าใจ เขาจะถ่ายทอดสด จังหวะที่เองแข่งนะครับ มันจะขึ้น live stream เลยนะฮะ จะมีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องอาจารย์นะครับ อาจารย์พี่นั่งห้องประชุมเลยครับ มีจอแบบเริ่มเทิมครับ อาจารย์ทุกคนในภาควิชาก็จะแบบมานั่งดูเด็กแข่งครับว่าเอ้ยทีมนี้เป็นไงวะ คืออาจารย์ก็มาให้กำลังใจนั่นแหละนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทีม aimmuno กับทีมรุ่นพี่เนี่ยเราแยกสายกันแข่งใช่ไหมฮะ ทีมรุ่นพี่เนี่ยจะได้แข่งก่อน พอรุ่นพี่แข่งนะครับ พี่ก็เลยอ่ะนั่งอยู่กับเพื่อนพี่ ห้อง war room ข้างๆห้องเราจะแข่งก่อน เดี๋ยวเราตั้งจอข้างหน้าเป็น live stream ของศิริราชนะ เราจะดูว่าทีมรุ่นพี่เราแข่งเป็นไงบ้างนะ เราจะเอาแบบนี้ โจทย์แต่ละข้อนี่พี่ดูแล้วแบบโอ้โห oh my god ไม่ว่าข้อสอบจะเดือดดาลแค่ไหน มันจะมีคนที่ทำได้เสมอครับ พี่ก็มีโอกาสได้ดู live stream รอบสดที่มีทีมจากอินเดียและสิงคโปร์แข่งด้วยครับ พระเจ้าช่วย พี่รู้สึกว่าข้อสอบมันยากมากนะ แต่ทีมโดยเฉพาะอินเดียนะครับเขาไม่ผิดเลยเขาแม่นมากเขาแบบคือถ้าเขาจะตอบผิดอะจะตอบผิดแบบฉลับฉลับอะนึกออกไหม <laughs> พอมาถึงทีมเราเลยนะฮะ8ทีมนะครับเขาจะเอา 3 ทีมใช่ไหมครับ เราขอแค่เราติด top 3ก็พอครับ <laughs> พอมาถึงตาพี่นะครับ คะแนนเราก็โชคดีฮะผ่านไปถึง top 3 ได้พอดี แล้วด้วยความไม่รู้ว่าโลกมันกลมหรืออะไรนะครับ ทีมรุ่นพี่ของเรานะครับ ก็ผ่านไป top 3 ของสายเขาเหมือนกัน จาก 8 เนี่ยจะเอามาเป็น 3 3 3 3 ใช่ไหมแต่ละสายนะครับ สายนี้ทีม aimmuno ก็รอด สายนี้ทีมรุ่นพี่ก็รอด ทีมสิงคโปร์ก็รอด ทีมอินเดียก็รอด รอบต่อไปนะครับในการแข่งตอบปัญหาเนี่ยนะฮะเขาจะจัดเป็นแบบนี้ครับ เป็น 5 5 แล้วก็ 5 ครับ อินเดียอยู่ฝั่งนู้นครับ พี่ก็ได้มาอยู่โซนนี้ครับอู้ <laughs> เย้ เราอยู่ห่างกัน แล้วไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าบุญกรรมทำด้วยอะไรมา ทีมรุ่นพี่นะครับ ทีมรุ่นพี่ของพี่เนี่ยอยู่สายนี้ ทีม aimmuno อยู่นี่ ทีมรุ่นพี่อยู่นี่ แล้วก็ทีมอินเดียอยู่นี่ครับ จบงานนี้กูว่าบุญกูหมดแล้วล่ะ <laughs> กูไม่ต้องไปแข่งกับรุ่นพี่ตัวเอง ทีมอินเดียเนี่ยจะได้แข่งก่อน จะได้เห็นทีมอินเดียเขาแข่งแล้วเว้ย ทีมอินเดียกับสิงคโปร์ยังต้องแข่งกันอยู่ต่อนะครับ พี่ก็ว่าโอ้ let them fight <laughs> let them fight ทีมอินเดียทำคะแนนได้ดีมากครับ คือมันแข่งกัน 5 คนใช่ไหมทีมอินเดียเนี่ยคะแนนอยู่อันดับต้นๆปรึบปรึบคือเขาแทบจะไม่ผิดเลยปรึบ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 สิงคโปร์ก็สู้กันปรึบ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 อ่ะนารุโตะซาสึเกะปึ๊บปึ๊บปึ๊บปล่อย let them fight let them fight คะแนนสูสีกันมากครับ มีข้อหนึ่งปรากฏว่า it is the first time ว่าเดี๋ยว SIMPIC มาดูด้วยเหรอเนี่ยเจ้าภาพศิริราชมาเม้นถึงไลฟ์เลยนะครับเนี่ยถ้าหากท่านเจ้าภาพมาด้วย ผมก็จะเล่าให้อย่างมีเกียรติเลยนะครับสมให้สมกับว่าเจ้าภาพจัดงานมาดูเองกับไลฟ์นะครับพี่ก็เห็นอินเดียสิงคโปร์ fight ครับปุ๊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 บจนกระทั่งไปถึงข้อหนึ่งไว้ที่พี่ดูครับคะแนนออกมาปุ๊บ ทีมอินเดียผิด พี่ก็มองหน้าเพื่อนพี่ในทีม มันเป็นไปไม่ได้ พี่ก็ขยี้ตาอีกรอบหนึ่งครับนั่นใช่ทีมอินเดียใช่ไหมที่ตอบผิดอ่ะเพื่อนก็บอกเฮ้ยดูจาก chart board แล้วใช่ทีมอินเดียตอบผิดทีมอินเดียตอบผิดได้ยังไง ทีมอินเดียไม่เคยผิดเลยสักพักหนึ่งนะฮะก็จะมีเสียงขอ challenge ขึ้นมาครับคือมันมีกฎว่าถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าข้อสอบข้อไหนมันมีความคลุมเครือ อาจจะเฉลยได้มากกว่าหนึ่งข้อ คุณสามารถ raise hand แล้วก็ขอแย้งนะครับขอแย้งทีมอินเดีย ยกมือฟรึง I would like to challenge เสียงของทีมนี้ครับดังกระหึ่มในซูมครับ พี่ขนลุก คือถ้าเขา challenge เนี่ยแปลว่าโจทย์อาจจะมีปัญหา หรืออาจจะมีเฉลยมากกว่าหนึ่งข้อ มันเป็นข้อระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ทีมอินเดียก็บอกว่า from this question I think that from the textbook โจทย์ข้อนี้เนี่ยนะมันควรจะตอบอย่างนี้ได้ด้วยนะ ผมอ้างอิงจาก textbook เล่มนี้เลยนะ I think that this question has another answer ทางเจ้าภาพก็บอกว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วอ่ะมันยังไม่ได้นะ มันยังไม่ work นะ อะไรแบบนี้ครับ ทีมอินเดียก็เลยบอกว่า no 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 I from the textbook it is like this พี่ก็แบบเอาแล้วเว้ย ทางเจ้าภาพก็บอกไม่ได้ไม่ได้มันไม่อยู่ใน reference แบบนี้นะอะไรเงี้ยครับแต่เขาคุยกันแบบพยายามพยายาม negotiate กันนะครับ Is it possible if I bring the textbook up? ทีมอินเดียครับเขาหยิบ textbook ขึ้นมาครับ So from this Abbas biology textbook it is written that this complex is also written as C3BBB3B. This concept is from immunology. I also think that this answer is correct. พี่ก็บอกโอ้เอาแล้วเว้ย แต่ว่าก็ท้ายสุดแล้วนะครับคือคำตัดสินของคณะกรรมการเป็นที่สิ้นสุดนะครับ ก็คือว่าข้อนั้นเป็นข้อแรกที่ทีมอินเดียยังไม่ได้คะแนนนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ถึงทีมอินเดียจะไม่ได้คะแนนข้อนั้นนะครับ เขาก็ยังผ่านเข้ารอบอยู่ดี That Indian guy is so strong ต่อให้ผิดไม่ได้คะแนนข้อนั้น เขาก็ยังเข้ารอบอยู่ดีครับ เขาก็ยังเข้ารอบ 7 ทีมสุดท้ายอยู่ดี คือพี่จำไม่ได้ว่าทีมสิงคโปร์เข้ามาด้วยไหมนะครับ ขออภัยที่พี่จำไม่ได้นะ พี่จำไม่ได้ว่าทีมสิงคโปร์เข้ามาไหมนะ แต่ว่ามีทีมอินเดียเข้าไปแล้วแน่ๆครับ เอาละ งานหยาบแล้วมึง รอบหน้านะครับ คือพี่ไม่สามารถภาวนาฟ้าบนดินได้แล้วครับว่าเราจะขอแยกสาย ถ้าเราเข้ารอบต่อไปรอบหน้านะครับ เราต้องเจอเขาแน่ๆทำให้เต็มที่แล้วกันเพื่อนนะ ไม่ต้องคิดมากนะครับ มันก็ถึงตาของทีมรุ่นพี่นะครับ ทีมรุ่นพี่เนี่ยเป็นทีมที่เขาเตรียมตัวมาดีนะครับ เพราะเนี้ยระดับเทพนะครับเขาสามารถผ่านเข้ารอบไปเป็น 7 ทีมสุดท้ายได้นะครับ เมื่อถึงจุดนี้ครับ ก็ถึงตาผมแล้ว <laughs> เราจะลุยต่อได้ไหมวะ แต่เราก็คิดว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้เจอกับคนที่มันเก่งระดับ top ๆของประเทศอินเดียเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะเจอกับเขาสักตั้งหนึ่งครับ พี่ก็เลยทำคะแนนรอบนี้ให้มันเต็มที่ครับ และปรากฏว่าทีม aimmuno ก็สามารถทำคะแนนได้มากพอ ที่จะหลงเข้าไปอยู่ในรอบ 7 ทีมสุดท้ายด้วยครับ Hello I'm from Thailand nice to meet you I love India เขาจะให้เวลาพักแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนจะเข้าไปรอบ 7 ทีมสุดท้าย พี่ก็ออกจากห้อง war room พี่ไปนะครับ ไปหาอาจารย์ ไปขอพรเอาฤกษ์เอาชัยกับอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ ช่วยผมด้วย เพราะว่ารอบหน้านะครับ สมรภูมิมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน อาจารย์พี่ก็บอกว่าฝากพวกเธอด้วยนะ ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยให้อย่างสมเกียรติอะไรนะครับ พี่แข่งมัวแต่ดูทีมอินเดียครับ จนไม่ได้ดูรอบข้างนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมีทีม aimmuno กับทีมรุ่นพี่ครับ เป็น 2 ทีมไทยสุดท้ายที่เหลืออยู่ในรอบนี้ครับ เราไม่เพียงแต่จะต้องเจอนักศึกษาแพทย์จากอินเดียเท่านั้น เรายังต้องแข่งกับรุ่นพี่ตัวเองอีกด้วยครับ ก่อนจะกลับเข้าห้อง war room ตรงนี้นะครับ ทีม aimmuno กับทีมรุ่นพี่เรามองหน้ากันครับ ฟังนะครับพี่ <laughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมขอให้พี่ทำเต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงทีมผม เพราะทีมผมก็จะทำเต็มที่เหมือนกัน <laughs> คือเรามาจากโรงเรียนแพทย์เดียวกัน แต่พอมันเหลือ7คนสุดท้ายแล้วมันบังคับให้เราแข่งกันเองเนี่ย ถ้ามันจะแข่งมันก็ต้องแข่งครับ รอบนี้นะฮะต้องเล่าให้ฟังว่าเขาจะเอาแค่ 3 ทีมครับ ข้อสอบข้อแรกเนี่ยมันก็จะค่อยๆไล่มาใช่ไหมพี่ว่าโอ้โห ข้อสอบอย่างยาก คือเวลาแข่งกับทีมอินเดียนะครับ ให้มองว่าน้องแข่งกับคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเขาถูกทุกข้อ strategy เดียวที่เราจะเอาชนะเขาได้คือเราต้องทำคะแนนให้เท่าเขาหรือมากกว่าเขาก็จะไปหวังว่าให้เขาทำผิดเราได้น้อยกว่าเราเนี่ย อันนี้หวังยากมาก เขาทำถูกแทบจะทุกข้อจริงๆครับ <laughs> ตารางคะแนนออกมานะครับ จังหวะเนี้ย that Indian guy from YouTube ranking ที่1ครับ ก็คือทีมอินเดีย พี่ก็คิดว่า โอ้โห อินเดียก็ยากแล้วครับ อินโด ทีมอินโดก็อีกทีมหนึ่ง ทีมนี้โหดมาก อินโดครับ ตัวเลขสมมุตินะครับ ถ้าอันเนี้ยคือ 50 คะแนน ทีมอินโดนีเซียเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ประมาณแบบว่า 45 คะแนน แล้วคะแนนที่ 3 เนี่ยทิ้งห่างประมาณ 30 คะแนนครับ ให้ทายว่าอันดับ 3 ของงานคือใครรู้ไหมครับ <laughs> Here is when the drama arrives อันดับ 3 นะครับ คือทีมรุ่นพี่ครับ ทีมรุ่นพี่เราดีกว่า เฮ้ย ทีมรุ่นพี่เรา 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 แต่ว่า โจทาโร่ ทีมที่มีคะแนน 30 คะแนนน่ะ มันมีอยู่ 2 ทีมที่คะแนนเท่ากัน คือทีมรุ่นพี่ และทีม aimmuno ครับ <laughs> คะแนนเท่ากันครับ เป็นอันดับ 3 ทั้งคู่ สถานการณ์นี้นะครับ คือข้อสุดท้ายครับ LAST ครับ นั่นแปลว่าอะไรล่ะที่รัก ใช่แล้วล่ะซาร่า พี่และน้อง ต้องมาห้ำหั่นกันเองในสนามแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่พี่ ก็ผมที่จะได้เข้ารอบ <laughs> ข้อนี้นะครับ มันเป็นข้อระบบภูมิคุ้มกันนะฮะ มันเป็น 3 ข้อย่อย เราจะวัดกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อแรกพี่ถูกครับ น้องก็ถูกเฮ้ยเอาเลยเว้ย กูก็เครียดรุ่นพี่กูก็เครียด ข้อที่2ครับ รุ่นพี่ก็ยังไม่ไว้ลายหน้าครับ ทีมรุ่นพี่ก็ถูก ทีมเราก็ถูกครับ <laughs> แปลว่าตอนเนี้ยคือวัดที่ข้อสุดท้าย ข้อ 3 มันคือชี้ชะตาชีวิตแล้วว่าใครจะได้ไปต่อ ใครจะได้ไปลุยกับอินเดียอินโดต่อ <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้น ข้อสุดท้ายครับ ทีมรุ่นพี่ถูกครับปึ๊บอาจารย์รู้ดีกว่าเพราะว่าต้องเห็นลูกศิษย์มานั่งตีกัน ทีมรุ่นพี่ถูก ส่วนทีมน้องครับทีมน้องเกือบทีมน้องผิดครับ โอ้โหทีมน้องแบบอกหักต้องพ่ายแพ้คือไม่ใช่ใครที่ไหน รุ่นพี่ผมเองกูไม่น่าบอกรุ่นพี่กูเลยว่า พี่ครับใส่ให้เต็มที่เลยนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมขอให้พี่ทำเต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงทีมผม ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะย้อนกลับไปบอกว่า พี่ครับ พี่อ่อนให้ผมหน่อย <laughs> ทีมรุ่นพี่ไม่ผ่อนให้ผมเลยครับ แล้วเอาผ่านไปเข้ารอบต่อไปเรียบร้อย ทีม aimmuno นะครับ ก็รับรางวัลที่ 4 ไปครับ พี่ก็เลยมี 2 อารมณ์ครับ อย่างแรกคือเราเศร้า แต่เราเศร้าเคยเห็นแบบนี้ไหมฮะ แปลว่าคนที่จะต้องไปเจอกับมหาเทพอินเดียในรอบชิง <laughs> ก็คือรุ่นพี่นี่แหละครับเขาจะเอา 3 ทีมนี้ไปแข่งอีกรอบในรอบชิงครับนึกออกไหมความหวังคนไทยยังอยู่ครับ อย่างน้อยถ้าปาฏิหาริย์มาจริงเนี่ยทีมประเทศไทยเนี่ย Thailand number one เนี่ยก็สามารถไปเอาอันดับหนึ่งมาได้บ้าง เพราะว่ามันจะ reset คะแนนใหม่ใช่ไหมครับ ท่านคิดว่าผลรอบชิงเป็นไงฮะไทยแลนด์กับอินโดนีเซียเนี่ยเขาแบบวุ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 บคู่เนี้ยมวยสูสีอยู่ ส่วนอินเดียเนี่ยเขานั่งจิบน้ำชาเอาที่หนึ่งไปแล้วครับ ตอนท้ายสุดครับ ทีมไทยแลนด์ นะฮะ ได้ที่ 2 ของงานนี้มา number one คืออินเดียครับ ทีมรุ่นพี่ไปพลิกเอาที่ 2 ทีมที่ 3 เป็นทีมอินโดนีเซียครับ Whenever you feel down, there will always be that Indian guy on YouTube that will help you get through the exam ครับ และขอให้เขาอยู่ในบทผู้สอนต่อไป